พบหน้ากันเป็นไม่ได้ คนหนึ่งวุ่นวายอีกคนไม่ทำอะไร
วันนี้ฉันได้ไดร์ผมไหมเนี่ยหวีมาทั้งวันแล้วนะแม่คุณ
อ๋อ นางหวีเหรอคะ มันลาออกไปตั้งนานแล้วค่ะป้าชื่อกันทิพย์แปลว่าหูทิพย์ไงคะเพิ่งมาทำงานได้เดือนเดียวเอง
ฉันไม่ได้ถาม ช่วยไดร์ผมให้ฉันที ฉันจะรีบไป มา
อุ้ยไม่เอาหรอกค่ะเดี๋ยวก็ไฟช็อตจะด่าให้ป้ามาสระผมให้อย่างเดียว
แล้วผมเนี่ยมันจะแห้งเองหรือไงฮะยายเพี้ยน
โอ้ยจะด่ากันไม่เพี้ยนหรอกค่ะ
พูดอะไรไม่เห็นรู้เรื่องเลยเนี่ย
อยากรู้เรื่องเหรอคะก็ได้ป้าจะเล่าให้ฟังแต่คุณต้องสัญญานะคะว่าไม่ใช่ได้ยินมาจากป้า คือเจ๊ดาจะตดเหม็นมากค่ะ อ้าวไม่เชื่อเหรอคะหาว่าป้าโกหกไม่ได้โกหกนะคุณนี่เมื่อวันก่อนนะคะลูกค้าเต็มร้านเลยเจ๊ดาก็นะคะจู่ๆแกก็ปล่อยปาดออกมาโอ้โห ลูกค้าสลบเลยค่ะต้องโทรเรียกรถพยาบาลให้วุ่นเลยคุณ
เจ๊ดา
ก็เจ๊ดานะสิคะจะมีใครล่ะคะอย่างว่านะคะป้าก็แค่เป็นลูกจ้างเขาเหม็นยังไงก็ต้องทนคุณขืนบ่นไปนะคะเขาไล่ออกพอดีเลยอะจริงไหมคะ
โหป้าขา ป้าก็อายุมากแล้วนะคะหนูสงสารป้าหูป้าก็ไม่ค่อยดี ป้าขายจากปากหนูนะคะ หนูว่าไม่กล้าไล่ป้าหรอกค่ะ แต่นั่นค่ะประตูป้ารีบไปเลยนะคะไม่งั้นหนูตบป้าหน้าแหงจริงด้วยนะคะจะบอกให้
ให้อภัยป้าเหรอคะ อุ้ยดีจังเลยค่ะคุณดาน่ารักจริงๆเลยนะคะ
หูทิพย์หูทิพย์จริงๆเลยหูทิพย์
แม่ผมอยากกินไอติมอ่ะขอตั้งค์หน่อยดิ
ขอทานเลยลูกโอ้ยยังไงแม่ก็ไม่ให้หนูไปขอทานก็หรอกแม่ไม่ยอมให้หนูไปหรอกนะไม่ต้องห่วงนะลูกนะยังไงคุณกึกเขาก็คงช่วยเราได้
ไม่ใช่อย่างนั้นแม่ ขอตังค์กินไอติมหน่อย
ขอตังค์กินไอติมเหรอ นี่ตกงานนี่มาขอตังค์กินไอติมไม่มีเงินไว้หอก
โอ้ยผมชื่อว่าโตมัน
โตมอนโตมอนก็แปลว่าหอกนี่แหละจะเรียกไอ้หอกมา
โอ้
ไม่ดีเซาซีบุดได้
สวัสดีค่ะป้ากัน ทำไมป้ากันมานั่งอยู่อย่างนี้ล่ะคะทำไมไม่ไปทำงานล่ะคะ
คุณกึกไปทำงานต่างประเทศเหรอคะ
โอ้
แล้วป้าจะทำยังไงแล้วเนี่ย คุณกุ้งกิ้งช่วยป้าหน่อยค่ะ จะด่าเขาป้าไล่ป้าออกจากงานแล้วอ่ะ ป้าจะทำยังไงแล้วเนี่ย
เกิดอะไรขึ้นล่ะ ไอโตมอน เฮ้ย ยี่ น่าเกลียดชะมัดเลยอ่ะแล้วใครจะกินต่อได้เนี่ย
ป้าตัวเอง
ซกมก
คุณกุ้งกิ้งค่ะช่วยป้านะคะป้าทำงานอะไรก็ได้ค่ะกวาดบ้านถูบ้านขนขยะได้ทั้งอย่างเลยค่ะ กุ้งกิ้งช่วยป้านะคะ
พี่น้ำตาลคะอยากได้แม่บ้านไหมคะ
กุ้งกิ้งรู้ได้ไงจ๊ะว่าพี่กำลังหาแม่บ้านอยู่พอดีเลย
งั้นเหมาะเลยค่ะ ประกันคะอันนี้พี่น้ำตาลค่ะ
น้ำตาลเหรอคะไม่กินหรอกหมอก็ไม่ป้ากินน้ำตาลป้าเป็นเบาหวาน
ป้ากันที่เขาเป็นช่างทำผมอยู่ที่ร้านเจดาใช่ป่ะ
ค่ะป้ากันโดนเจดาไล่ออกแล้ว
เฮ้ย นี่ก็เป็นโชคดีของเราดิ อีกหน่อยเราก็ไม่ต้องมาลำบากตากผ้าเองละ เดี๋ยวพี่จะไปชวนป้ากันเนี่ยให้แกมาเป็นแม่บ้านอยู่บ้านเราดีไหม
ช้าไปแล้วค่ะ พี่น้ำตาลจ้างป้ากันเป็นแม่บ้านไปแล้ว
พี่ได้ยังไงอ่ะ พี่คุยกับป้ากันไว้ตั้งนานแล้วนะว่าถ้าแกอยากจะเปลี่ยนงานเมื่อไหร่ ให้มาทำงานที่บ้านเรา แล้วยายน้ำตาลแย่งมาได้ไง
แต่พี่น้ำตาลเขาไม่ได้แย่งนะคะ
นี่ พี่จะบอกอะไรให้ฟังนะยายน้ำตาลเนี่ยพี่ว่าเข้าขายเป็นคนโรคจิต ชอบแย่งของของชาวบ้าน นี่เพิ่งไปแย่งร้านกาแฟของคุณชาลีมาจากเจดาแล้วนี่ก็จะมาแย่งประกันไปจากพี่อีก
แต่พี่น้ำตาลเขาไม่ได้
นี่ ไม่ต้องมาเถียงเลย ทำไม นี่เราไปรักเขามากกว่าพี่แล้วสิ รักเขามากกว่าพี่ป่ะ หรือว่ายายน้ำตาลนี่จะมาแย่งกุ้งกิ้งไปจากพี่คน
โอ๊ยไปกันใหญ่แล้ว แต่พี่น้ำตาลเขา
พี่ต้องคุยให้เขารู้เรื่องละต้องคุยให้รู้เรื่อง ยายน้ำตาลนี่ต้องคุยให้รู้เรื่อง
ยอด จะไปไหน อยู่ช่วยกงกิ้งตากผ้าให้เสร็จก่อนสิ
ก็ได้